โยมอยากให้หลวงตาให้กรรมฐานโยม ว่าโยมควรจะปฏิบัติยังไง
พิจารณากายานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ย
กายานุปัสสนารู้กาย ครับอย่างโยมรู้ลมหายใจตอนโยมนั่งสมาธิก่อนนอนนี่ถูกต้องไหมครับ
ลูกเกสา โลมานะขาดันตาตะโจ ก็ องค์ขันธ์ห้า
ทีนี้อย่างโยมอะครับโยมปฏิบัติโยมหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ ครับรู้อย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วทีนี้จิตแล้วไปคิดก็รู้แล้วก็บางทีลมหายใจมันก็หายเป็นช่วงๆบางทีก็หยุดหายใจไม่ออกอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ธรรมดาธรรมดาผมมาหยุด ถ้าดูช่วงเมื่อช่วงสติเรามันหยุด
ครับ
สติเราอ่อน
สติอ่อน
ตามไม่ทัน
ตามไม่ทัน
มันละเอียดลง
สติโยมอ่อน
ต้องฝึกสติ
ฝึกอีกครับ
อย่างนี้นี่ก็กายานุปัสสนาสติเป็นมหาสติ
ก็คือรู้ขนผมและฟันหนัง แล้วจะพิจารณายังไง
เอาสติสงบแล้วก็พิจารณาจะสงบลงแล้ว ธาตุสี่ มีดินน้ำไฟลมกับเกศาคือดิน
ครับ
เนี่ย
ครับ
แต่ความสกปรก สวยไม่งาม จนเห็นเป็นเจ็ดเส้น ไปแล้วก็จิตมันสบายพอมันสบายก็เปลี่ยนใหม่ เอาอานาปานสติก็ได้ เปลี่ยนใหม่ ถ้าอานาปานสติไม่มั่นคง แล้วก็ฝึกสติ มันมั่นคง
ครับ
เราจะได้หัด พิจารณา ละนิวรณ์
ครับ
กามฉันทะ พยาบาท
ครับ
นี่ก็ตรงแรกของ ทีนี้สินมิทะของไม่หอนอน อุทธัจจะและกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านและรำคาญวิจิตรฉาความเลือสงสัย
ครับ
ทั้งห้านี้ก็ ทบทวนดูก็
ครับ
แต่ปราบโศกามสะทักก็ครั้งแรกได้แล้ว พวกนี้ก็เริ่มอะไรกันนะมันไม่มีเวรมีกรรมกับใครคล่องแคล่วดี
ครับ
ภาวนาดีไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดทั้งปวงเป็นอุเบกขาจิตแค่นี้แหละ
ขอบคุณครับ
กรรมฐาน ถ้ารักษาแค่นี้ก็สบาย